สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกุมแล้วนะคะ ช่วง 1-15 ตุลาคมนี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันมา แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าความรักของชาวกุมค่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ชาวกุมคะ1-15 นี้เนี่ยเรามองเห็นว่า มีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณหรือเปล่าคะ นะคะ แล้วดูว่าตัวคุณเองนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ยเรียกว่าตัวคุณเองนั้น กำลังตัดสินใจอยู่ เรามองว่าตัวคุณก็ไม่ได้สนใจแยแสเท่าไหร่นะคะ ในประเด็นของรักครั้งใหม่เรายังมองเห็นว่าตัวคุณเองนั้นน่ะ ยังมีความแอบสืบแอบส่องเรื่องราวเรื่องประเด็นของคนคนนั้นของคุณอยู่เลยค่ะนะคะ แล้วมันก่อนหน้านี้เราก็ยังมองเห็นอีกว่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งในไม่ว่าเป็นฝ่ายคุณหรือเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะ เรื่องราวตรงนี้อาจจะสลับกันได้ ก่อนหน้านี้มีเรื่องคิดไม่ซื่อต่อกันนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองนั้นอะพยายามสืบส่องเขาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งว่า จะให้คุณไปจมปลักกับเขาไหมเรามองว่าคุณไม่ได้จมปลักค่ะนะคะ เรามองว่าตัวคุณน่ะสืบส่องด้วย แต่ก็เบื่อเบื่อด้วยนะคะ เป็นช่วงเบื่อหน่ายชีวิตอะค่ะนะคะ มีรักครั้งใหม่เข้ามาไหมมีนะ แต่คุณเลือกไหมคะ คุณไม่ได้เลือกสนใจใยดีนักนะ เรามองเห็นว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ พยายามมีความสุขกับงานกับเงินนะคะ แล้วเราก็มองเชื่อเหลือเกินว่าช่วงนี้ชาวกุมคุณก็กำลังมีความสุขกับงานกับเงินนะคะกำลังมีอะไรใหม่ ๆ ก็เป็นไปได้ที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ นะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีก็เป็นไปได้นะคะ ของชาวกุมแต่เราก็ยังมองเห็นว่ามีรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะ แต่คุณไม่ได้เลือกเท่านั้นเอง ยังแอบสืบแอบส่องเรื่องราวประเด็นของคนคนนั้นของคุณอยู่เลยค่ะ มันมีประเด็นอะไรเอ่ยเนี่ย คนคู่ครองของคุณนะคะ หรือแม้แต่ว่าก่อนหน้านี้คู่ครองของคุณแล้ว หรือคนรักของคุณแล้วไปคิดอะไรไม่ซื่อต่อคุณนะคะนะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อละ ไม่เอาละไม่อยากวุ่นวายละอยากจะ สืบไปสืบมาหรือเช็คไปเช็คมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอยากอยู่กับที่อยากอยู่นิ่งๆของตัวเองแล้วอะค่ะ อยากมีความสุขกับงานกับเงินของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าชาว คนรักของคุณค่ะนะคะ เป็นยังไงบ้างคนคนนั้นของชาวกุมนะคะ ก่อนหน้านี้เรามองเห็นการบล็อกกันเกิดขึ้นด้วยนะเนี่ยนะคะ บล็อกกันเกิดขึ้นด้วยอ่ะสถานการณ์บางคนเนี่ยบางคู่เรามองว่าห่างเหินกันนะแล้วกลับกลายเป็นว่าตัวเขาตอนนี้เราคิดว่าเขาคิดว่ามันเหนื่อยอะค่ะนะคะประเด็นความรักตรงนี้มันเหนื่อยแล้วก็มันยากที่จะไปต่อหรือยากแม้แต่จะกลับมาจูนกันติดอะไรประมาณเนี้ยนะคะทั้งที่ในใจเขาอะรักคุณไหมแล้วก็เขาก็รักคุณนั่นแหละแต่เรื่องราวประเด็นตรงนี้มันเกิดการบล็อกกันด้วยนะไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายใครบล็อกน่า อาจจะเป็นฝ่ายเขาบล็อกคุณเองก็เป็นไปได้นะคะ เขาเริ่มต้นเรามองว่าเขาเริ่มต้นมองหาอนาคตมองหาเป้าหมายใหม่แล้วจริงๆอะค่ะเริ่มมีการวางแผนชีวิตแล้วล่ะว่าชีวิตเขาในอนาคตจะเป็นยังไงดี นะคะณตรงนี้แต่ภายในใจก็ยังคงมีความรักมอบให้คุณไหมมีค่ะแต่คิดจะกลับมาไหมเราก็มองว่าเขาก็ไม่ได้คิดจะกลับมาเพราะเขารู้สึกว่าโอเคมันน่าจะเพียงพอละมันเหนื่อยละนะคะมันสู้กันต่อไปไม่ไหวนะคะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตจริงๆเนี่ยตัวเขาอะ มองเป้าหมายอนาคตที่ชัดเจนมากๆสำหรับเขานะคะเดี๋ยวมาดูความในใจของคนคนนั้นบ้างความในใจของคุณและเขาบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อารมณ์ความรู้สึกของคุณอ่ะคุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างกาลเวลามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะนะคะแล้วตอนนี้เราก็เห็นว่าตัวคุณพยายามยืนหยัดได้ตัวเองแล้วล่ะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นเลยว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายเทคุณไปหรือเปล่านะคะหรือแม้แต่ว่าไม่มีการมาเคลียร์หัวใจกันหรือแม้แต่ว่าไม่มีการมาปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าตัวคุณมุ่งมั่นแล้วล่ะนะคะมุ่งมั่นแน่วแน่ละว่าถ้าว่าโอเคทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปละนะคะพยายามยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเองอะนะคะ แต่รักเขาไหมเราก็ยังมองเห็นความรักของคุณที่มีมอบให้เขาอะแต่ความรักของคุณกับเขาอะมันมีเรื่องราวมีเรื่องประเด็นของคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างของคุณกับเขาสองคนมันทำให้ชีวิตของคุณกับเขาสองคนอะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมานะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวจริงเสียงจริงหรือแม้แต่กระทั่งก่อนหน้านี้ตัวคุณอาจจะเป็นตัวจริงก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็มันมีการทำอะไรลับหลังกันคิดไม่ซื่อต่อกันนะคะมันก็เลยเกิด เกิดข้อพิพาทตรงนี้เกิดขึ้นมาแล้วดูเหมือนกับว่า ความเป็นไปได้นี่ยากหน่อยนึงนะจริงๆนะคะเนี่ยค่ะคุณไปรับรู้มาว่าเขามีความคิดไม่ซื่อต่อคุณจริงๆอาจมีความลับที่อาจปกปิดซ่อนเร้นกับคุณเอาไว้อะแต่คุณพยายามสืบส่องแล้วอะพยายามเช็คสถานะละเช็คไปเช็คมามันเหนื่อยไงพอเหนื่อยคุณรู้ตัวว่ามัน เหนื่อยเกินไปคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณพอเท่านี้ดีกว่าโอเคฉันยอมอยู่แบบนี้ดีกว่านะคะเท่านั้นเองนะของชาวกุม เดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของคนคนนั้นบ้างค่ะ เรามองว่าเขาทุกวันนี้เขายังคงแอบเสียดายคุณอยู่นะ แอบไม่วางคุณนะคะถึงแม้ว่าเขาก็พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกับคุณเลยค่ะนะคะมีรักไหมเรามองว่าเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องมีความรักก็ได้นะคะตอนนี้เขาพยายามมุ่งตั้งหน้าตั้งตาวางอนาคตเพื่อตัวเองแล้วล่ะพยายามมองอนาคตตัวเองว่าเป็นไปในทิศทางไหนพยายามสร้างฐานะตัวเองเพื่อความอยู่ได้ด้วยลำแข้งของเขาเองอะนะคะแล้วเขารู้สึกว่าเขาก็กำลังมีความสุขกับงานเช่นเดียวกับคุณไม่แพ้คุณเลยอะค่ะนะคะเขาก็ รู้สึกว่าเจ็บปวดไหมเขาก็ยังคงเจ็บปวดนะคะยังคงเขาเรียกว่าอะไรความรักตรงเนี้ย ต่อให้เกิดมีคนอื่นเข้ามาแทรกอะความเจ็บปวดมันก็ต้องเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วนะและอีกอย่างหนึ่งคือการไม่ลงรอยกันด้วยการเอาชนะซึ่งกันและกันด้วยก่อนหน้านี้นะคะคือปากเสียงใหญ่โตอะพอปากเสียงปุ๊บมันก็เลยเป็นการผิดหวังซึ่งกันและกันพอผิดหวังซึ่งกันและกันต่างคนก็ต้องต่างแบบว่า ต่างคนต่างอยู่นะคะณตรงนี้ที่เกิดขึ้น เป้าหมายในอนาคตเขามีแล้วนะ เขามองไป ข้างหน้าละเช่นเดียวกับคุณเลยค่ะนะคะคุณก็รู้ชะตาอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่สามารถแล้วไงนะคะมันเป็นเรื่องราวประเด็นของรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ตัดคุณไหมเอาจริงๆเขาก็ยังตัดคุณไม่ได้ในใจลึกๆของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงอะไรอาวรณ์คุณแหละเราต้องใช้คำว่าอะไรอาวรณ์นะ คงคิดถึงนะคะตัดคุณไม่ได้ยังคงมีความเสน่หาตรงนี้แต่เนื่องด้วยประเด็นคือความอยากได้ใครมีตรงนี้มันเป็นความอยากได้ใครมีก่อนหน้านี้ที่เกิดปัญหาคือรักสามเศร้าเราสามคนเท่านั้นเองนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าผิดหวังซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างผิดหวังล่ะ เนี่ย มีความลับต่อคุณอะก่อนหน้านี้ ตัวคุณก็รู้มา ว่าเขามีความลับไม่ซื่อต่อคุณนะคะมันก็เลยต้องจบกันมาหรือแม้แต่กระทั่งบางคนต่อให้ไม่จบสนิทก็เถอะมันเหมือนการห่างเหินกันแล้วอะสภาวะความเป็นแฟนกันความมีความรักให้กันมันคือมันหยุดนิ่งแล้วอะมันไม่ได้พัฒนาไปต่อเลยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆตรงนี้ที่เกิดขึ้น นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้ม15วันนี้ค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะแนวโน้ม15วัน 15 วันนี้เรามองเห็นชาวกุมเนี่ย คุณพยายามไม่ได้สนใจ เรื่องความรักมากนักเพราะว่าชีวิตตอนนี้เรามองได้เลยว่าคุณกำลังมีความสุขกับเรื่องการงานการเงินของคุณแน่ๆนะคะคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรคุณกำลังมีความพร้อมในเรื่องหน้าที่การงานหน้าที่การเงินของคุณคุณกำลังโกยเงินโกยงานของคุณนะคะเพียงแต่ในใจลึกๆของคุณคุณก็ยังคงเก็บเขาไว้เป็นปมบาดแผลลึกๆในใจของคุณเท่านั้นเองนะแล้ว เดี๋ยวขอดูอีก2ใบนะคะ ขอดูอีกใบนึงอะโอเคคุณก็แค่รอคอยวันเวลาที่จะลืมเขานะคะเรามองเห็นแบบนี้เพราะว่าคุณก็เริ่มรู้ชะตาไปแล้วละว่ามันเวลามันไม่ได้ย้อนกลับมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วทิศทางลมมันได้เปลี่ยนแล้วนะคะเนี่ย มีรักครั้งใหม่เข้ามาไหมเราก็มองว่าคุณก็น่าจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาจริงๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าดูตัวคุณเลือกไหมเราก็มองว่าตัวคุณก็ยังคงเก็บตัวเงียบมากกว่ายังคงแบบว่า ไม่ค่อยจะสนใจใยดีนักนะคะหรือแม้แต่กระทั่งบางคนรู้แล้วล่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ยังมองว่าบางคนอาจจะรอคอยก็ได้รอคอยใครสักคนคนใหม่เข้ามาในชีวิตเพื่อเติมเต็มนะคะแล้วเราก็มองว่ามีแน่ๆนะตรงนี้นะ ว้าว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณกับเขารักกันดีๆเนี่ยนะคะสถานะความรักของคุณนะมันกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วกำลังจะมั่นคงด้วยอ่ะเรามองเห็นบางคนเนี่ย มีการวางแผนครอบครัวกันแล้วอ่ะมีการวางแผนการลงหลักปักฐานกันแล้วด้วยซ้ำนะคะเนี่ย มันก็เลยอาจจะกลายเป็นว่า ความร้าวลึกตรงนี้มันก็เลยยังลืมยากนิดนึงนะคะ ลืมยากหน่อย มันก็ย่ำแย่นิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างนะคะแนวโน้มค่ะ ทำไมเรามองเห็นชาวกุมแค่รอวันเวลาปลดปล่อยตัวเองรอวันเวลาจะมีรักครั้งใหม่เพื่อปลดปล่อยตัวเองที่ว่าจะลืมเขาให้ได้แต่เรามองไม่เห็นว่าการที่คุณจะได้ลืมเขาอะค่ะ มันคุณเก็บเขาไว้ที่ลึกๆลึกลึกข้างในในใจของคุณแล้วอะมันก็เลยดึงออกมายากนิดนึงนะ เขาก็เช่นเดียวกันคุณเลยอะก่อนหน้านี้คุณกับเขาชัดเจนมากเลยอะค่ะว่า มันมีการวางแผนร่วมอนาคตกันแล้วอะนะคะเนี่ยคิดจะลงหลักปักฐานกันแล้วคิดจะอยู่กินกันด้วยซ้ำไปหรือแม้แต่บางคนได้อยู่กินกันมาแล้วอะ แล้วมันก็เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาค่ะนะคะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันไม่สามารถเท่านั้นเองมันไม่สามารถมาเป็นดังเดิมได้อะมันเป็นรักสามเศร้านะคะณตรงนี้ที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่เรื่องราวประเด็นตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวกุมเป็นฝ่ายกระทำก็เป็นไปได้นะต้องบอกนิดนึง มันอาจจะสลับกันได้นะคะ ตอนนี้เหรอ จะมองว่าเขาก็ไม่ต่างกับคุณเลยค่ะต่างคนต่างมีปมบาดแผลในใจเนี่ยนะแล้วก็ต่างคนก็ต่างว่าเคยหมายมั่นปั้นมือกันแล้วว่าจะอยู่กินกันน่ะแต่ด้วยสถานะตอนนี้มันต้องหยุดชะงักแล้วค่ะแล้วตัวเขาเองก็พยายามจะมูฟแล้วล่ะเพราะเขาก็เริ่มรู้ตัวว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะมันไม่สามารถมาเป็นดังเดิมได้มันเหนื่อยกันมาแล้วอ่ะแล้วเราก็น่าจะคิดน่าจะ มองไปในทิศทาง15วันนี้ได้ว่า ตัวคุณเองก็คุณก็อยู่ในช่วง เขาเรียกว่าอะไรปลงชีวิตไปนะคะรอแค่สักวันหนึ่งจะมีโอกาสมีรักครั้งใหม่แล้วเป็นรักที่ดีเข้ามาในชีวิตมาเติมเต็มมา ลบไอ้ความรู้สึกที่อยู่ในใจของคุณได้เท่านั้นนะชาวกุมนะที่เรามองเห็นนะคะ เดี๋ยวมาดูนะ แนะนำว่าอะไรคะ เรามองว่าชาวกุมจากไอสถานการณ์ที่คุณผิดหวัง กับความรักที่ว่าบางทีตัวคุณน่ะยังไม่ทันตั้งตัวมันเป็นความล้มเหลวในชีวิตของคุณมันก็เลยทำให้คุณน่ะค่อนข้างจะ ปิดกั้นหัวใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะเนี่ย คุณไม่ยอมเปิดหัวใจของตัวเองเลยค่ะ คุณยังคงจมปลักอยู่กับไอความรู้สึกวังวนเดิมๆอยู่เลยอ่ะแล้วเราก็มองเห็นว่าตัวคุณช่วงนี้ ความเครียดที่ยังมีอยู่ในใจคุณมีไหมเรามองว่ามีนะคะคุณยัง แล้วคุณก็ไม่คิดว่า เรายังมองเห็นตัวคุณไม่คิดจะโอเคกำลังจะบอกว่าไม่คิดจะสื่อสารเขาเรามองเห็นว่าทุกวันนี้ตัวคุณก็ยังคงเฝ้ารอคอย <coughs> การติดต่อของเขานะคะแต่การเฝ้ารอคอยของคุณครั้งนี้เนี่ย15วันเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้เกิดผลอะไรเลยนะคะไม่ได้เกิดผลเป็นในทิศทางที่ว่าเขาจะมีโอกาสติดต่อกลับมาหาคุณเลยนะคะเพราะเขาอะคิดแล้วว่าการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กับคุณอีกครั้งเนี่ยมันเหนื่อยมันก็เลยต้องยอมว่ายอมเก็บตัวเองไว้ ยอมเก็บคุณไว้ในใจดีกว่านะคะเขาก็คง move on จริงๆอ่ะคือใช้ชีวิตแบบสนุกไปวันๆใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยคุยกับคนนู้นทีคนนี้ทีเพื่อจะกลบเกลื่อนความเจ็บปวดลึกๆในใจของเขาก็เป็นไปได้นะคะแต่ยังไงก็ยังมองเห็นว่าเขาก็ยังคงแอบคิดถึงคุณแต่เพียงแต่ว่าจะให้ทำอะไรไหมเรามองว่าไม่ได้ทำนะตรงนี้ที่เกิดขึ้นของชาวกุมนะความรู้สึกของคุณน่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าชาวโสดบ้างค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะขอเก็บไพ่สำรับนี้ก่อน คนโสดเรามองเห็นว่าช่วงนี้คุณมีเรื่องการเดินทาง นะคะ การเดินทางของคุณครั้งนี้ เรามองว่าคุณมีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มีนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่าเอ่ยหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอยาก จะเขาเรียกว่าคุณอยากจะเดินทางติดต่อสื่อสารหรืออาจจะมีการเดินทางไปหาใครบางคนนะคะ เนี่ยเรามองเห็นเดินทางไกลด้วยแหละนะชาวกุมคนโสดนะ หรือแม้แต่กระทั่งอาจจะ คนทางไกลของคุณคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในพาร์ทมาแล้วเนี่ย อาจจะมีเดินทางกลับมาหาคุณคนที่คุณแอบเฝ้ารอคอยนั่นแหละนะคะแต่เนื่องด้วยจากว่ามันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นการอะไร การจบกันมาแบบไม่ดีนะคะจบกันมาแบบเจ็บปวดทั้งคู่อะนะคะมันเป็นอะไรที่ว่ามันเป็นแผลฝังอยู่ฝังลึกด้วยเอาไม่ขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ ยากนิดนึงเราก็เชื่อเหลือเกินว่าโอเค ถ้าจะเป็นใครเดินทางกลับมาหาคุณไหมเรามองว่าแนวโน้มอะ เอาจริงๆมันก็น่าจะดูช่างน้อยนิดแต่ถ้าเรามองเห็นว่าการเดินทางของคุณครั้งนี้ของชาวกุมคุณอาจจะมีการเดินทางไกลเพื่อพักผ่อนจิตใจเพื่อหลบหลีกสภาวะความเศร้าหมองความผิดหวังในหัวใจของคุณนะคะเนี่ยเพื่อให้คุณกลับมาเขาเรียกว่าอะไรกลับมารื้อฟื้นกลับมา มีชีวิตที่สดใสอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองของชาวกุมนะ ว้าวโอเค เรามองว่าคุณมีการเดินทางจริงบางคนอาจจะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนถิ่นฐานย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานย้ายนู่นย้ายนี่เพื่อให้ลืมคนคนนั้นของคุณนะคะหรือแม้แต่กระทั่งการเดินทางของคุณน่ะเรามองว่าคุณอาจจะเดินทางไกลได้ไปพักผ่อนสมองพักผ่อนจิตใจเพื่อหลบหลีกปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงอดีตที่ผ่านมาที่มันไม่ได้ลืมไปจากหัวใจของคุณชาวกุมนะคนโสด เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเจอใครคนใหม่บ้างไหมคะ ขอดูมีความรักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตของชาวกุมบ้างไหม15วันนี้ ว้าว จากอดีตที่มันล้มเหลวมันพังทลายต่อหน้าต่อตาล้มเหลวพังทลายแบบปุบปับฉับพลันอะไรก็ตามทีเถอะมันทำให้ชีวิตตอนนี้ของชาวกุมภ์คนโสดเนี่ยเริ่มมองเห็นค่าชีวิตของตัวเองละเริ่มแบบพยายามว่าหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองว่าคนอย่างฉันก็มีค่ามากเพียงพอนะคะที่ว่าจะไม่ไปจมปักกับใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เราก็ยังมองเห็นภายในใจของคุณน่ะ ยังคงแอบแฝงด้วยความเศร้าอ่ะนะคะ แอบแฝงด้วยความเศร้าจริงๆ แต่ถ้าเริ่มรักมีรักครั้งใหม่ไหม เรายังมองเห็นว่ามีนะอาจจะเป็นคนทางไกลก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยมีรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะแต่ดูว่าตัวคุณสถานการณ์ตัวคุณตอนนี้เนี่ยชาวกุมภ์คุณเลือกไหมหรอ เรามองว่าคุณเฉยๆอ่ะเรามองว่าคุณคุยไปเรื่อยๆเปื่อยๆมากกว่ายังไม่ได้คิดจังๆอ่ะยังไม่ได้คิดว่าเปิดใจให้เต็มร้อยอะไรประมาณนี้แต่มีรักครั้งใหม่เข้ามานะแต่ก็ยังดีนะถ้าการเดินทางของคุณครั้งนี้จะเจอรักครั้งใหม่อ่ะ อย่างน้อยๆคุณก็ได้เขาเรียกว่าอะไรหัวใจคุณพองโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่จะเปิดใจยอมรับไหมอันนี้อยู่ที่ตัวคุณละนะคะเพราะเรายังมองเห็นคุณน่ะ ยังคงปรารถนาแอบรอคอยคนเดิมของคุณที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจมา อยู่เลยนะของคนโสด การเดินทางไกลท่องเที่ยวพักผ่อนหรือการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรของคุณก็ตามคุณอาจจะเจอรักจริงๆนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นว่าอยู่ว่าหัวใจของคุณนั้นน่ะคุณจะเลือกหรือเปล่าเพราะเรามองเห็นว่าคุณตอนนี้คุณกำลังแบบว่า อย่าเพิ่งสนใจใยดีใครประมาณเนี้ยนะคะ พยายามมองเห็นคุณค่าหัวใจของตัวเองไปเพราะตัวเองเคยมอบหัวใจให้คนอื่นไปเต็มร้อยแล้วแล้วมันไม่ได้มีค่าอะไรกลับมาไงคะคุณก็เลยมองเห็นว่าฉันมีค่ามากเพียงพอละ แต่ภายในใจร้าวลึกๆจริงหรอมีทางออกไหมอะเราก็มองว่าคุณไม่มีทางออกหรอกต่อให้คุณเดินทางพักผ่อนหัวจิตหัวใจยังไงอะต่อให้คุณเจอคนใหม่ยังไงก็ตามทีเถอะ ภายในใจลึกๆของคุณจริงๆอ่ะคุณก็ยังนึกถึงเขาอยู่เลยอะค่ะยังปรารถนาที่รอคอยเขากลับมาทั้งที่ตัวคุณก็รู้อยู่แล้วอะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นไปได้มันไม่มีโอกาสมันน้อยโอกาสมันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ค่ะจริงๆนะคะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆคุณก็ทำได้แต่เพียงว่าเรามองว่าคุณก็ทำได้แต่เพียงว่า คุณพยายามยอมรับสภาพพยายามจะลืมเท่านั้นนะคะ ชาวโสดสรุปแล้วว่าคุณมีคนใหม่เข้ามานะแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณไม่ได้เลือกเลยตัวคุณไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าตัวคุณน่ะยังแบกความเจ็บปวดอะนะคะแบกความผิดหวังในอดีตไปกับคุณด้วยเลยนะตรงนี้แต่รักใหม่เข้ามาดีไหมเราก็มองว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะเป็นรักที่ดีนะคะคุยได้ค่ะเนี่ยเรามองเห็นว่าคุณก็คุยอยู่แต่คุณไม่ได้เปิดใจมากนักคุณคุยไปเรื่อยเปื่อยเพื่อ อาจจะได้ความรักครั้งใหม่ หรืออาจจะได้คนใหม่ๆเข้ามาให้คุณคลายเหงาได้บ้าง เพื่อลืมคนเก่าของคุณได้บ้างเท่านั้นเองนะคะ ของชาวโสดคลิปนี้ของชาวกุมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวไว้ติดตามคลิปความรักของธาตุลมกันนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ